โดนเปล่า โดน นี่แหละกัดไปเลยดิ ไป โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โอ้โอ้ยา โอเคออกที่ออมอนครับ ปาลุย
My prey awaits.
ค้างคาวก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนกลับเป็น ฮันแน่ใครครับเนี่ย ว่าปั่นไฟอยู่แน่ๆ น่าแน่ว่าละ โดนเปล่า โดน หมาลุย ไปไหม เออนั่นแหละ หอนด้วยอ่ะเป็นไง อ่าแล้วโดดงั้นไปแล้วกันนี่เนี่ย วู้อยู่ไหนวะ ตามรอยไป โอเคอย่างนู้น ไป หมารู้สึกเหมือนเหมือนเมื่อเช้าอยู่นิดนึงนะ โอ้เรียบร้อย แวมไพร์ดีกว่าไอ้เหี้ย อ่ากูเอามือตบเลยแล้วกันนี่ง่ายดี เฮ้ยนั่นใครอะ เห็นนะเว้ยเฮ้ย เห็นนะเว้ยเฮ้ย เห็น เป็นอะไรพี่ มา อ่าอยากเลี้ยงหมาไหม มา พอยัง พอยัง นี่แหละกัดไปเลยดิไป นี่นะ อู้ มา มาตามแล้วครับตามแล้วครับ อือหือหัวแตกด้วยกู โดนลูนไปก่อนเพื่อน เรียบร้อยงัดดากไปเลยละกัน แล้วก็เปลี่ยนร่างกลับครับ นี่เป็นไงล่ะ ขอโทษนะ คือเป็นแวมไพร์ที่แบบแปลงร่างเป็นหมาได้อะ แหวน ใช่หมาป่ามันต้องอย่างนี้ครับ เฮ้ยเดี๋ยว
It was at this moment that he knew. He fucked up.
จ้าเอ๋ตัวเองหวัดดีจ้า ทั้งข่าวครับ หวัดดีจ้า มาแล้วครับ เออตอนเปลี่ยนร่างมันก็มีเดินช้าด้วยอย่างว่าแหละมันก็ต้องอันนี้ด้วย มีผลเสียนิดนึง balance ว่ะเฮ้ย ยังอย่าพึ่ง อุ้ยเชี่ยไม่โดน อิฟอาย เฮ้ย อะไร อุ้ย ออกมาต้องชาร์จก่อนดีกว่า น่ามีหอนด้วยมึง เรียบร้อยกัดไปเลย ไป มาแล้วครับ อุ๊ยอุ๊ย โดนนี่เนี่ย เป็นตัวที่ครบเครื่องนะแต่มันก็มีดีเลย์ด้วย อย่างว่าแหละเขาต้องออกคือออก skill ที่คล้ายกันมาแต่ละตัวเนี่ยมันต้องมีข้อดีข้อเสียที่ต่างออกไปครับ
Destiny can be quite fun at times.
เชี่ยเสียงแม่งโคตรหล่อเลยเหมือนผมเป๊ะอะ เนี่ยโคตรหล่อ อู้ หมดใจเหรอเราอะ แขวนไป อันแน่ หมาไป มากัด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 มัน อือหือนี่ครับ หมาโดนตันไม้เลย อือหือนี่ครับ โอ้โหล้มเลยครับเรียบร้อยครับ มา ขอดื่มเลือดหน่อยแล้วกัน นี่นะ นั่นมีคนอยากดูเพื่อนตายด้วย นั่น อืมอิ่มแล้วครับ โอ้โห กลับไปหาหมาก่อนไม่ใช่กลับไปหา อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันก็แอบยากเหมือนกันนะพูดถึงแล้วคุมหมาเนี่ย นี่แน่ใช้เพลิงนรกโลกันทำลายแม่งเลย เดี๋ยวดูเครื่องก่อน เจ็บคนละแผลเนี่ยโอ้ไม่ทันละ ไม่เป็นไรอันนี้ตาแรกครับ ตาแรกที่ได้กับคนจริงๆเลยอ่ะ
I have waited for this moment.
Okay.
เฮ้ยแต่ประตูแม่งโอ้โหประตู โอ้ประตูสุดยอดจริง อยู่ใกล้กันด้วย
A few moments later.
โตน กลับร่างเดิมก่อน โดนครับ ไอ้บอทมันจะไปไหนวะเนี่ย ช่างมันเถอะ เฮ้ย คนนี้โมลีได้ ปา ที่โล่งแจ้งเลย ไป ทำเป็นน้ำองุ่นเลยนะมึง เรียบร้อยครับ ยา เรียบร้อย ปา ตบ นั่น มาขอแก้วหน่อยครับ เออ เรียบร้อยครับ ทิ้งด้วย ปา ได้เวลาพาบินขึ้นฟ้าแล้วครับ แบบเที่ยวเดียวกลับนะ บันบินต่อได้ วาร์ป ให้ feel เหมือน The Dread เนี่ยไอตอนมันวาร์ปเนี่ย พอดีตอนนี้ผมจะเริ่ม speedrun แล้วนะทุกคน
The struggle never ends.
นี่ไง ค้างคาวปะ ค้างคาวจริงด้วยวะ ไปแล้วครับ แต่เพลงไล่แม่งมันจริง นั่น ชอบอยู่นะไอการแบบว่า แอนิเมชันมันอะ
A few moments later.
นั่น หัวเราะด้วย มีอะไรมีอะไรน่าขำเปล่าเพื่อน เฮ้ยหมา โอ้โหมามาหมาอะไรสัตว์โดนหมาบ้ากัดกู แล้วก็ไปแล้ว กูจะติดพิษสุนัขบ้าไม่ได้ไอ้เหี้ย มามา เอ้ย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 อะไร โอ้โหหลังกูเต็มเต็มอ่ะไม่เห็นด้วย เรียบร้อยครับกลายเป็นข่าวแล้วครับตอนนี้ ช่วยแล้วกัน ไป ขังข่าวกลัวมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วเพื่อนขังข่าวมาแล้ว โอ้โหกูสินะ ยังอย่าพึ่ง โดนแล้วครับ ยังอย่าพึ่ง อุ้ยอุ้ยอย่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่า นั่นมาแล้วครับ ยังไงยังไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่า เอาเอาเข้าหน้าไปก่อนนะหมานะ โอ้ตามกูด้วยโอ้โห โอ้โอ้ตามตามตามจริงตามจริงของจริง เอ้ยอย่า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  นั่นหัวเราะใส่กูด้วย เออฮิวเลยครับพี่ ขอบคุณการติดตามใหม่แล้วการติดตามใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวไปอ่านชื่อเด้อ พอดีเมื่อกี้นี้โดนหมาบ้าไล่ไล่ข่วนมาอ่ะเรียบร้อยเพื่อนลบแล้วแหละ จริงใช่พี่ว่าแต่มันคืออะไรวะ อ่ะยังไงอยู่ตรงไหน โอ้ไม่น่าถามเลยนะ หมาเปล่า ไล่ไม่ไล่โอเค เปลี่ยนใจแล้วครับ ใช่ไหม คู่มือจังหวะเนี้ย โอ้โหคิดแค่ ยางอย่าพึ่ง เดี๋ยวจะพร้อมแล้วจังหวะเนี้ย ยางอย่าพึ่ง ยางออกก็ ใครได้ไปช่วยเพื่อนดีดิ กูจะไหวกูจะไม่ไหวแล้ว อืม เอาเหรอเดี๋ยวไปแก้แล้วกัน อ่าอานานอยากออกกล้องหรือทำอะไร โทร flashbang เรียบร้อยแปกอีกหนึ่งดอก นั่นเปลี่ยนสภาพแล้วครับเป็นค้างคาวไปแล้ว ช่วยเยอะเลยพี่ ผมเลยอยากให้คนอื่นช่วยบ้างอะ อันนั้น อ๋อเขาอยากเขาอยากเอา flashback ช่วยแหละ เอ้ย flashbang ช่วย เออขอบใจมาก นั่นเป็นเป็นหมาแล้วเนี่ย ความจริงอะเกมเนี่ยเขาให้ใส่สี่ perk นะแต่ว่าผม อัพ perk ไม่ทันก็เลยใส่มาสองก่อน ดี บี ดี perk เนี่ยถ้ามันเข้าเซิร์ฟหลักมาเนี่ย อาจจะโดน buff เป็นสิบสองก็ได้นะ รู้แล้วพาใครมา แวะแท่นแวะไม่ อืมใช้ไฟเผาครับ ยางอย่าพึ่ง ยางอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่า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 ไปแล้วเฮ้ย โอ้โหนั่นไงล่ะไปของแท้เลย โอ้แล้วมึงแค่บังกูถามหาป้าอะไรล่ะ โอ้ยนี่
You suck!
โอ้แล้วมึงแค่บังกูถาม เครื่องปั่นติด ยังไงยังไง บึ๊บ ฮิวเลยครับ โอเค ฮิวก่อนฮิวก่อนก่อน มันอาจจะอยู่เหนือหัวเราก็ได้ข้างข้างคาวอะ เฮ้ยเฮ้ยมันมันมามันมา
Surprise, motherfucker.
โอ้โหประตู อีกบานหนึ่งอยู่ตรงไหนเอ่ย น่าอยู่ฝั่งนี้นะ ขอบคุณพี่พี่ฉอยที่เลดเลดคนโอ้โหโอ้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 มันอยู่ตรงนู้นด้วย อุ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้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 ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โอ้โอ้ยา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 โอ้อุ้ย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  โอ้โหเหี้ย add-on บ้าเลยวะเนี่ย ไอ้เหี้ย นั่นกูว่าแล้ว add-on นี้จริงด้วย เป็น add-on ครับพี่เนี่ย add-on โลกของอลูคาร์ด คือ add-on เนี่ยถ้าประตูถูกเปิดอ่ะมันจะมีเปลวไฟพุ่งแบบเมื่อกี้นี้เลยครับ อุ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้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 ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โอ้โอ้ยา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 โอ้อุ้ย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  นั่นแหละ add-on แกล้งเซอร์ชัดๆอุ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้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 ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โอ้โอ้ยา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 โอ้อุ้ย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  โอ้โหเหี้ย